สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับกับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิววันนี้พามาทดสอบอุปกรณ์ภาคสนามกันนะครับแน่นอนเป็นรอกตกปลาหรือไม่ก็คันนี่แหละวันนี้เป็นรอกตกปลานะครับจากเจ้า LIN L4 นะครับรุ่นอัปเกรดหรือว่าบางคนก็เรียกว่าเวอร์ชัน2 ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นการอัปเกรดนะครับน้าหนวดทำสเปคกระดาษทำคลิปวิดีโอแจกแจงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ถึงคลิปภาคสนามสำหรับเจ้า LIN L4 นะครับ V2 ไปลุยกัน และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า LIN L4 นะครับน้าหนวดเองก็วันนี้ได้เลือกองค์ประกอบให้มันเข้ากันกับตัวรอกให้มากที่สุดนะครับด้วยตัวรอกเนี่ยมีโทนสีเข้มนะครับแล้วก็ตัดด้วยขอบสีแดงนะครับก็เลือกคันมาประกอบให้มันเข้ากันวันนี้เลือกคัน Electra Nuvo 2 นะครับ weight นะครับอยู่ที่ 8-17 นะครับน้ำหนักเหยื่อนะครับของตัวคันเบ็ดเนี่ย weight รองรับอยู่ที่ 10-25 กรัมนะครับนี่นะครับการจับถือถือว่าสวยงามนะครับจับได้กระชับดีนะครับแล้วก็องค์ประกอบโดยรวมวันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน knob นะครับใช้ knob เดิม น้าหนวดรู้สึกว่ามันจะให้ความกระชับมือดีนะครับเพราะว่า knob ทรงไซออนน้าหนวดก็ใช้บ่อยแล้วนะครับก็ลองจับ knob ทรงนี้ดูบ้างลื่นๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีลูกปืนด้วยที่ตัว knob นะครับข้างละ2ลูกนั่นเองนะครับนี่คือ LIN L4 นะครับวันนี้ประกบกับคัน Electra Nuvo สาย PE 2 สายหน้า50 ปอนด์ไปเลยนะครับลองประกอบแบบว่างานหนักๆเพราะว่าหลายๆคนอาจจะชอบถามว่าเล่นงานชะโดได้ไหมบอกว่าสบายมากนะครับทางเพจเนี่ยได้เอาไปทดลองมาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับตัวน้าหนวดเองก็เป็นการทดลองใช้งานพื้นฐานนะครับนี่คือองค์ประกอบนะครับสำหรับเจ้า LIN L4 ครับและนี่ก็เป็นเหยื่อนะครับที่เราจะนำมาทดสอบกันในวันนี้3ประเภทนะครับก็มีกระดี่ยางนะครับวันนี้เลือกใช้กระดี่ยางแรมเพจนะครับถอดเบ็ดออกเรียบร้อยนะครับกบทรายนะครับกบ T-Rex จากค่ายบอลล้วนนั่นเองนะครับแล้วก็งาน skipping เดี๋ยวเราจะทดสอบกับเหยื่อยางประเภท skipping กันด้วยนะครับทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานในรูปแบบ skipping นะของเจ้า LIN L4 กันด้วยนั่นเอง4ไม่ใช่4เลย3ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันในวันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่เหยื่อตัวแรกกันก่อนเลยนะครับตัวแรกเล่นของหนักก่อนเลยนะเล่นกระดี่ยางแรมเพจก่อนเลยนะน้ำหนักตัวนี้ก็ประมาณ13กรัมนะครับก็อยู่ใน weight คันที่รองรับนะครับแล้วก็การปรับนะครับก็เลือกปรับคอน spool ให้ขยับได้นิดหน่อยตามความรู้สึกนะครับแล้วก็หน่วงนะครับน้าหนวดทดสอบดูแล้วนะครับก็อยู่ประมาณเบอร์12นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียนะเป็น guideline คร่าวๆเท่านั้นเองก็ ไม่ใช่ว่ามันจะ 100% นะครับสำหรับทุกคนก็ขึ้นอยู่กับการปรับจูนของแต่ละคนแล้วก็วิธีการส่งเหยื่อของแต่ละคนด้วยนะครับกระดี่เป็นไม้ตายที่ หลายๆอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรอกตกปลาหรือคันเบ็ดเนี่ยควรต้องทำให้ดีนะทำได้ดีว่างั้นนะครับแล้วก็เท่าที่ได้ทดสอบกับ LIN L4 เวอร์ชัน2ตัวนี้หรือว่าตัวอัปเกรดตัวนี้นะครับก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ระบบหน่วงแม่เหล็กเนี่ยที่มีการอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นในรูปแบบของระบบหน่วงแม่เหล็ก สีดำนะครับที่มีการเคลือบแล้วก็ ทางค่ายเนี่ยได้เคลมว่าเจ้าแม่เหล็กชุดนี้นะครับมันมีแรงดูดที่ดีกว่าชุดแรกนั่นเองนะครับก็ จากที่สัมผัสนะครับทางความรู้สึกเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้แม่เหล็กเม็ดสีดำเนี่ยนะครับไม่มั่นใจนะครับว่าสีดำที่เคลือบมาเนี่ยมันนอกจากป้องกันการกัดกร่อนแล้วเนี่ยแล้วก็คุณสมบัติของมันเนี่ยมันมี ระดับการที่มันสามารถคุมหน่วงได้ดีกว่าเดิมเนี่ยอีกเพิ่มอีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ยังไม่มีข้อชี้วัดทางรายละเอียดนะครับเพียงแต่ว่าความรู้สึกเมื่อก่อนที่เราใช้รุ่นแรกนะครับ L4 รุ่นแรกกับรุ่นนี้วิธีการปรับเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับโดย จะสังเกตได้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับรุ่น2เนี่ยมันจะมีวิธีการปรับหน่วงที่ค่อนข้างจะ ลึกกว่านะครับหมายถึงว่ามันใช้หน่วงน้อยกว่านั่นเองสำหรับจำนวนเม็ดหน่วงที่เท่ากันนะครับเนี่ยนะครับ ตีก็ดีเต็มๆนะครับระยะเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับสำหรับทุกคนแล้วก็สำหรับทุกอุปกรณ์ที่ควรจะเป็นนะครับLIN L4 เองก็ทำได้ดีนะครับการจับถือนะครับก็ถือว่าจับได้กระชับแล้วก็ตัวหนอบที่ให้มาติดกับตัวรอกเนี่ยเป็นยางแข็งจับได้ดีนะน้าหนวดมองว่าจับได้ดีเลยแหละ แล้วก็รู้สึกดีกับรู้สึกสัมผัสด้วยนะครับการหมุนถามว่านุ่มลื่นไหมก็ต้องบอกว่านุ่มลื่นเพราะว่าตัวรอกก็เป็นรอกใหม่ด้วยนะครับเพิ่งเอาออกมาใช้ครั้งแรกยังไม่ได้ออกทริปนะแต่ว่าก่อนที่จะ กดอัดคลิปเนี่ยก็มีการทดสอบอยู่แล้วประมาณสัก 40-50 ไม้นะครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับในการปรับตัวให้เข้ากับตัวอุปกรณ์เท่านั้นเองนะครับก็ดีไม่ต้องทดสอบหลายไม้นะครับยังไงก็ มันก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าน้าหนวดอยากจะทดสอบว่า ไอ้เจ้ากระดีเนี่ยในเมื่อมันต้านลมน้อยนะครับเราอยากจะดูว่าระบบปรับหน่วงแม่เหล็กที่ทางค่ายเคลมว่ามันดีกว่าของเดิมเนี่ยนะครับมันจริงหรือเปล่าในจำนวนเม็ดแม่เหล็กที่เท่ากันแต่ว่าเปลี่ยนสเปคของแม่เหล็กมานะครับก็ต้องบอกว่าจริงนะ มันทำได้ดีจริงๆนะครับมันทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับด้วยระบบการหน่วงแม่เหล็กที่ทำได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับที่ให้มาก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์นะครับความสวยงามนะครับก็เพิ่มความดุดันเข้ามาเรื่องของแถมก็มีมาให้นะครับส่วนเรื่องของงานการันตีหลังการขายอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญที่ทุกคนควรใส่ใจนะครับเพราะว่าเจ้าลินตัวนี้มีรับประกัน1ปีนะครับ หลังการขายนั่นเองก็ใช้กันไปเต็มที่นะครับนี่คือผลการทดสอบนะครับของเจ้ากระดี่ยางแรมเพจกับLIN L4 เวอร์ชัน2ครับสำหรับเหยื่อตัวต่อไปนะครับก็เลือกทดสอบกับกบทรายนะครับตัวนี้จะเป็นงาน PVC นะหรือว่าไฟเบอร์อะไรสักอย่างนี่แหละไม่ใช่งานไม้นะครับเป็นกบทราย T-Rex จากค่ายบอลลัวนะครับน้ำหนักก็อยู่ในช่วงประมาณ10 กรัมนะครับแต่ว่าในเรื่องของการต้านลมเนี่ยกบทรายพวกนี้มันจะมีการต้านลมที่มากกว่านะครับ หน่วงก็ยังคงใช้ประมาณเบอร์เดิมอยู่นะครับซึ่งระยะที่ทำได้เนี่ยแน่นอนมันจะสู้กระดี่ไม่ได้หรอกนะครับระยะที่ทำได้ก็อาจจะเสียไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถ้าเราจัดองค์ประกอบ อย่างอื่นดีๆนะครับเช่นคันเช่นสายที่เล็กลงนะครับการส่งเหยื่อพวกนี้ก็สามารถทำได้ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับLIN L4 ก็จริงๆแล้วถามว่าการส่งเหยื่อพื้นฐานพวกนี้มันทำได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกก็ ในเรื่องของการปรับหน่วงในเรื่องของการจูนระบบต่างๆตัวรอกตัวคันสายของการเลือกเนี่ยถ้าเราเลือกได้องค์ประกอบที่ดีเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับรอก1ตัวแล้วก็ลินด้วยก็ L4 ตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเช่นกันนะครับก็ตีได้สบายๆนะครับสำหรับท่าพื้นฐานแล้วก็เหยื่อพื้นฐานที่ทุกคนใช้กันและคิดว่าหลายๆคนคงมีนะครับสำหรับเจ้ากบทรายหรือว่ากบยางจริงๆแล้ววันนี้ถามว่าอยากเทสกบยางไหมกบยางก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะมันก็น่าจะผ่านได้ไม่ยากนะครับเนี่ยแล้วตัวนี้ก็เป็นกบทรายกบไม้อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับ T-Rex ตัวนี้เป็นงาน ลักษณะเหมือนงานขึ้นรูปด้วยวัสดุที่ไม่ใช่ไม้นะครับไม่ใช่ธรรมชาติแต่ว่าน้าหนวดคาดการไม่ถูกนะครับ คราวนี้พอมันมีการต้านลมมากขึ้นนะครับเรารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจก็ปรับลงมาอีกสักหนึ่งคลิกนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆปรับจูนให้มันเข้ากับตัวเรานะครับถ้าเรารู้สึกว่าตีแล้วเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจหวดได้เต็มที่นะครับก็โอเคแต่ถ้าใครไม่ได้ออกแรงหวดเต็มที่แล้วก็ไม่ได้เน้นทำระยะอะไรนะก็ปรับหน่วงลดลงมาได้นะครับให้มันเบาลงได้เพื่อที่เราจะใช้ แรงให้มันน้อยลงในการส่งเหยื่อนั่นเองนะครับก็มีหลากหลายวิธีนะครับในการปรับจูนให้ตัวเราเนี่ยเข้ากับตัวรอกมากที่สุดแล้วก็วิธีการของแต่ละคนนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับที่ลักษณะของโมเมนตัมการตีหรือว่าการจูนต่างๆมันอาจจะยังไม่เข้าที่ 100% นะครับต้องบอกก่อนเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้นำเอาไปออกทริปนะครับแต่ว่าเอามาทดสอบ หน้างานเลยนะครับแต่อาจจะมีการทดสอบตีก่อนสัก 10-20 ไม้สำหรับเหยื่อแต่ละรุ่นเท่านั้นเองนะครับที่น้าหนวดทดสอบให้ดูนะครับนี่ก็เป็นการทดสอบเหยื่อตัวที่2นะครับเลือกเป็นกบทรายนะครับจากค่ายบอลลัวนั่นเองนะครับ ทดสอบกับเจ้า LIN L4 นะครับเวอร์ชัน2 หรือว่าบางคนก็เรียก LIN L4 Upgrade นะครับน้าหนวดก็ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าสีสัน มันจะมีความแตกต่างจากรุ่นแรกอยู่แล้วเพียงแค่กล่องเนี่ยนะครับตัวกล่องจะทำมาเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของการอัปเกรดต่างๆเนี่ยทั้งภายนอกเนี่ยน้าหนวดก็ชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วนะครับในคลิปเปิดกล่องส่วนภายในเนี่ยเดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ตอนผ่ารอกนะครับว่าจะมีรายละเอียดภายในที่เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยอย่างไรนะครับ นี่คือ LIN L4 V2 นั่น <laughs> ทดสอบกับเจ้า กบสาย T-Rex นะครับจากค่ายบอลลัวนั่นเอง ถือว่าไม่มีปัญหานะครับสบายมากนะครับสำหรับเหยื่อประเภทนี้แล้วก็อุปกรณ์ที่ทุกคนมีคล้ายๆกันนั่นเองนะครับนี่คือการทดสอบ กับเหยื่อประเภทที่2ครับมาต่อกันที่การทดสอบเหยื่อประเภทสุดท้ายนะครับเป็นเหยื่อยางประเภท skipping นะครับจะทดสอบกับเจ้า LIN L4 ตัวนี้นะครับก็เหยื่อยางพวกนี้ก็เป็นเหยื่อยางประเภทของงาน skipping อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเซตค่าต่างๆก็ลองไปดู เอาได้นะครับตามช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับที่เขามีให้ชมนั่นเองนะครับวันนี้น้าหนวดจะมาทดสอบในรูปแบบของพื้นฐานการใช้งานนะครับ skipping นะครับว่าตีได้หรือเปล่าเท่านั้นเองสำหรับเจ้า LIN L4 นะครับก็การปรับจูนนะครับน้าหนวดเองเลือกที่จะปิด ปรับคอน spool นะครับแล้วก็ระบบหน่วงก็เกือบมิดเลยนะครับไปที่ประมาณเบอร์ 15 นะครับ15นะครับก็สามารถตีได้ที่เหลือก็ control นิ้วสักนิดนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ตัวหน่วงเนี่ยนะครับก็ ปรับตามเบอร์ที่เราคิดว่าเราถนัดนะครับเพราะว่าเจ้ารอกแต่ละตัวเนี่ยจะมีวิธีการปรับที่แตกต่างกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่าทางนะครับวิธีการตีของแต่ละคนด้วยนะครับว่าจะมีเทคนิคมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับงาน skipping นะครับพื้นฐานที่น้าหนวดพยายามทำให้ดูเนี่ยก็คือมันตีได้นะครับไม่มีปัญหาสำหรับ LIN L4 นะครับเซตค่าดีๆก็ตีได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาเลยแต่ปรับคอน spool เนี่ยปิดแน่นไปเลยนะสำหรับตัวน้าหนวดนะ <laughs> ปิดแน่นไปเลยแล้วก็ใช้วิธีการ ปรับหน่วงแม่เหล็กช่วยเอาแค่นั้นเองนะครับด้วยตัวเหยื่อนะครับสำคัญก็คือตัวเหยื่อด้วยนะครับว่าจัดเหยื่อให้มีน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับกับคันเบ็ดด้วยนะครับวิธีการของแต่ละคนประสบการณ์ของแต่ละคนก็พอช่วยได้อยู่แล้วนะครับ ซ้อมมากๆนะสำหรับไอ้ตี skipping เนี่ยซ้อมมากๆก็ตีได้นะครับไม่มีปัญหามันจะได้เกิดความชำนาญนะครับสำหรับน้าหนวดเองก็ต้องบอกนะไม่ใช่มืออาชีพนะแต่ว่าเราก็ดูมาจากในออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็มาเอาปรับใช้แบบนี้แหละนะครับนะการทดสอบนะครับในเรื่องของการตี skipping นะครับไม่มีปัญหาสำหรับ LIN L4 นะครับทางค่ายเองก็มีการนำไปทดสอบตี skipping ยัดซุ้มต่างๆนะครับงานชะโดต่างๆมีให้ชมมายนะครับ คิดว่าหลายๆคนก็คงน่าจะถูกใจนะครับสำหรับรอกหลายๆตัวบางคนถามมาว่าตี skipping ได้ไหมครับ น้าหนวดบอกได้เลยนะรอกทุกตัวตีได้นะครับอยู่ที่เราก็เอาไปปรับจูนเอาแล้วกันเนาะปรับจูนให้มันเข้ากับตัวเรามากที่สุดนะครับการตีก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆหาประสบการณ์กันไปนะครับ นะตีได้ไม่มีปัญหาเลยสำหรับ LIN L4 เดี๋ยวขออีกสักไม้หนึ่งนะครับเผื่อจะฟู่ให้เห็นนะ <laughs> ไม่มีนะครับถือว่าตีได้ไม่มีปัญหาสำหรับ LIN L4 นะครับงาน skipping สบายมากๆเลยนะไปปรับไปจูนกันเอาแล้วกันนะ <coughs> นี่ก็เป็นการทดสอบนะครับเหยื่อประเภทสุดท้ายนะครับสำหรับ LIN L4 นะครับในเรื่องของงาน skipping นั่นเองนะครับหวังว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะ มีและมีคำตอบในใจอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้า LIN L4 ตัวนี้อ่ะนี่ครับการทดสอบกับเหยื่อประเภท skipping ครับสบายมากผ่านครับและนั่นคือผลการทดสอบนะครับสำหรับ LIN L4 นะครับตัวอัปเกรดหรือว่าเวอร์ชัน2สำหรับค่าย LIN นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผลการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดี่นะครับกบทรายนะครับรวมไปถึงงาน skipping ก็ต้องบอกได้เลยว่าเจ้า LIN ตัวนี้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณเหยื่อดีๆนะครับกระดี่ยางแรมเพจจากค่าย Fishing Easy ขอบคุณเจ้ากบทราย T-Rex จากค่ายบอลลัวด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับพิมพ์เจอรี่ใหญ่นะครับจากค่ายพิมพ์ด้วยนะครับที่มาเป็น ตัวเหยื่อให้เราทดสอบนะครับกับเจ้า LIN L4 ไปในวันนี้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกคนด้วยละกันนะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย ปุ้นปุ้น